กุ้งน้ำจืด
ถ้ากุ้งน้ำจืดไม่แพ้
อืมอร่อย
ยัง
ยังยังยัง ตกเองกินเองนักเลงพอ เอาห้าบาท
โอ้ย เอออร่อย มาพร้อมกับลำโพงของเขา <laughs> ไอ้พวกอีกอะ <laughs> เฮ้ยร้อยนะ
เออ
ไปเซเว่นมาแน่นอนเลย
มาพร้อมกับลำโพงของเขา
เฮ้ย สวย
ไปเซเว่นมาใช่ไหมคะ
น่ารักจัง
สวยยังเลยอ่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ค่อยดี เอ้ย เสียงดี
สวยนะ
พวกไปเอาติ๊กลังมัน
ฮ้อนฮ้อน
หามาเร็ว
ครับพี่จัดเลย
กินอะไรยัง
กินแล้วครับ
ฝากฝากทำกินหมูนะ
ตัวเนี้ยที่มันเกาะที่แพมเพิร์สอะฟุกโคตรอร่อยเลยมากินเลย ฟุกตัวที่มันเกาะที่แพมเพิร์สเนี่ยตัวเนี้ยสีส้มเลย เลยเลย
ได้เลยนะ
เราทำระบบใหม่แล้วครับ
ใช่
สวยสวย
เอาไปอัพได้นะ
อืม
เปลี่ยนให้ไหม แล้วจะเปลี่ยนให้เลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้
อร่อยนะอร่อย
ได้
แต่หนูกินได้แค่เนี้ย
คิมมี่นะต้อง
เนี่ยตัวเนี้ยฉันเลือกสีที่เข้มที่สุดที่ฟุกบอกเลย อร่อย นี่ อันนี้ เหยาะน้ำจิ้มมันก็ดูดไหม เอาไหม เคี้ยวเลยนี่คือยังไงนะ
อย่าเคี้ยวเลยมันจะเข้าจมูก
จิ้มไม่ได้ <laughs> ครูหนูเพิ่งเข้าใจหนูเพิ่ง get <laughs> ขอโทษ ฟุกเคี้ยวไปทั้งอันเลย แล้วมันไม่แดงเงือกอ่ะ โอ้ โคตรเท่เลย
เนี่ยคุณซินอายุเท่ากันใช่ค่ะ
ใครนะ
เขาไม่อ่านเหรอ
ฮะ
คนอื่นเขาอยากฟังกันเลย
จินฟังไม่ทันอ่ะครูพูดอะไรนะ เออ
เดี๋ยวครูเบียร์
อ้าว
สวัสดีครับ
โอ้กินก็พอส่วนน้องส่วนนุ่งก่อนเดี๋ยวนี้
มามากินมากินข้าว
ก่อนอื่นต้องตอบผมก่อนว่าพี่อยู่กับใคร
อยู่กับใคร เดี๋ยวแป๊บนึง
ผมไม่ได้จี้นะแต่ผมอยากรู้ว่าพี่อยู่กับใคร
อันนี้
สวัสดีครับ
น้องแซคภาพหญิง
สวัสดีครับไอ้ายสวัสดี
อันนี้ฟุก
เอาสวัสดีคุณฟุกครับ
สวัสดีครับพี่แซค
ติดตามติดตามติดตามคุณฟุกอยู่
ติดตามพี่ตั้งแต่เพลงคำแพงเลยเนี่ย
อะไรนะครับ
อ๋อ
ผมติดตามพี่ตั้งแต่เพลงคำแพงอ่ะ
คำแพงอันนั้นแจ็คร้านยายแหม่มโอ้ไม่ใช่อันนั้นแจ็คชุมแพแฮ่ถูกแล้ว
เนี่ย
อันนี้ฟุกชุมพร
แล้วเดี๋ยว พี่คุณบอกว่า
จริงเหรอ โอ้
อันนี้ฟุก ฟุกชุมพร
ฟุกชุมพรหลานหลานของใครครับผม
พันลิ้นอ่ะแล้วเดี๋ยว
ร้านใครลูกใคร
ฟุกหลานใครครับ
ผมลูกประยุทธ์
อุ๊ย
โยว่า
หยอกเล่น โอ้ย
โอ้สวัสดี เอฟ ซี ของอ่าพี่ฟุกด้วยนะครับ
ครับผม
ต้องถามก่อนว่าคุณคุณฟุกอายุเท่าไหร่ครับ
กินเขา
ผมอายุ อายุ สิบเก้าครับ
อ๋อสิบเก้า
ผมคิดก่อนย้ายมันย้ายมันแก่ไป
โอ้เหรอ
โอ้เหรอ
ตอนนี้
อุ้ยเห็นผู้สาววะเห็นผู้สาววะเมื่อกี้เห็นผู้สาววะ
อ๋ออย่างสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับอันพี่เพิ่น
เอาอย่าเลิกลักอย่าเลิกลัก
อย่าเลิกรักเสยพี่เพิ่นซื้ออย่างครับ
อะไรนะคะ
พี่เพิ่นซื้ออย่างครับ พี่
ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อยังชื่ออะไร
อ๋อชื่อซินค่ะ
อ๋อพี่เป็นคนภาคใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นครใช่ไหมพี่นครใช่ไหมครับคนคนโอ้ไม่ใช่คนนครสิ
คนนครค่ะ
นคร
นครราชสีมา
อะไรอะ
ได้เสย ครูเบียร์น่ารักครู พี่ พี่ชิครูชินน่ารัก ครูชิน
ครูซินค่ะครูซิน
อ๋อ พี่ชื่อซิน
ใช่ค่ะครูซินเป็นครูเหมือนกันค่ะ
ซิน ซินโดเรลล่าอย่างนี้ป่ะพี่ใช่ไหมใช่ซินหรือซิน
ใช่ค่ะ ซินซินซินสระอีเรียกให้ดู
พี่ซินโอ้พี่ซิน
ค่ะ
โอ้ครับผมสวัสดีพี่ซินด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ไสนี่อยู่ไสนี่
อยู่ขอนแก่นครับหมองเก้าเจ้าเดิม
อยู่กับไผอยู่กับไผ
อยู่กับเอื้อยกับน้องครับแล้วก็ผมเปิดร้านผมมาเปิดร้านที่นี่แหละผมเปิดร้านใหม่
แซกแซก แซกปะ
นะไอ้สารนี่
ร้านยายแหม่ม
อ๋อ
ลูกหลานยายอิ่ม
ร้านยายอะไรนะ
หลานยาย ลูกหลานยายอิ่ม
ครับ
พี่พี่
ถ้ากันกินข้าวแล้วไปใส่มึงกันนะมึงพวกอยู่ห่างๆกันนะ
เออพี่
พี่ผู้อยู่ข้างๆกันนี่นี่แหละครับนี่ ขอไทย
เออค่ะอืม นะ เอ็ม วี มักมักสองเพลงอะไร ว่าจะอายความดังว่าโดดีดงดีดงดีดงไม่ได้แบบมัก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 ตอนที่ร้องเพลงอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเจ้าเจ้ามักหมาแม่นบ่
มึง เอา แจกแกวองซัน
โอ้ บ่แม่น น้องเขาถือหมาถ่ายคลิปเด้เพลงนี้
อืม
ใช่คลิปนั้นไหม โดดีดงแม่นบ่แม่นบ่
ร้องไป
อ๋อเหรอ พี่กลับบ้านหรือยังพี่เบียร์ครูเบียร์นี่
อัน
กลับบ้านไป
บ่ได้กลับบ้านเด้อครับงะ
คิวว่างหรือเปล่าคิวว่างหรือเปล่าอยากได้มาเล่น เอ็ม วี เพลงผมจังเลย
ว่าแต่เอิญว่าแต่เอิญ
นี่ถึงใจแห้ง คนคนนี้บ่เคยเห็นให้ผิดหวังนะครับ
ลงคิวให้เลยว่า แม่นว่าแต่เอิญไปเลยนะ
ยังไง
ค่าจ้างลาบหัวจานหนึ่งเด้อ
ค่าจ้างกับลาบงัวจานหนึงคือเก่านั่นล่ะปลาเผา
มีมีซอยจุบ่คันบ่มีซอยจุบ่ไปเด้
เอาแบบเนื้อเต้นเนาะ
เอาแบบเนื้อเต้นบ่ล่ะ
ได้นะ
นี่ พี่อยู่กับใครนอกเหนือจากนี้มีอยู่กับใครหรือเปล่า ต้องอย่างนี้แต่ว่า
ยังไงเนี่ย อ้าวทำอีกเหรอ
ได้เดี๋ยวทำ
วันนี้แซค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครูเนครับสวัสดีครูเนครับ มันผมผมติดผมผมติดปากไงแบบครูเบียร์ครูเนอย่างเงี้ยไงรู้สึกว่าเข้าปากดีมากเลยชื่อชอบ
อืมอื
เออ
มอืม
ไม่ใช่พี่เน อ่าพี่เน
ครับผมสวัสดีครับ
อ๋อพี่เนทำซอยจุเหรอครับ
มี
ทำซาซิซาซิมิ
กุ้งทำกุ้งซาซิมิ
อ๋อ
แมน
โอ้ซาซิมิซาซิมิ
แม่
โอ้ จริงๆก็วันนั้นวันนั้นได้ข่าวว่าพี่พี่เนกับครูเบียร์มาขอนแก่นด้วยใช่ไหมครับ
แมนครับแล้ว
ใช่ไหมหรือมากาฬสินธุ์หรือที่ไหนสักที่หนึ่งผมผมจำไม่ได้
เฮากระทักหา เฮากระทักหาคุณแซกแล้วคุณแซกก็บ่ตอบนะคะ
ผมรู้สึกผิดหวังไง
คุณน้องแซกก็ไม่ตอบ
ครูเบียร์ต้องมาขอนแก่นมาขอนแก่นผมจะบอกว่า ผมเปิดร้านที่นนทันผมจะฝากให้มาลองชิม ร้านผัดไทยแล้วก็หมาล่าของผมด้วย
ว่าแต่บอกว่าแต่บอกไปเลย
จริงๆจริงๆผมไม่ได้บังคับได้ครับแต่ว่าถ้ามาขอนแก่นต้องมา
ก็บ่ค่อยได้บังคับเท่าไหร่หรอกนะ
เอ้ยไม่ได้บังคับเลยตอนนี้พี่อยู่ไสนี่อยู่
ว่า ว่าว่าแต่เอออยู่กรุงเทพครับเดี๋ยวมันจะมีงานอยู่ที่อุดรวันที่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ที่สกลนคร
โอ้งานร้องเพลง
กับ อ่าเอมมี่กับกับแม่หนากับต้องต้องเตทีมต้องเตไทยให้
อ๋อพี่ต้องบอก
แม่นครับต้องเตไทยให้
พี่ต้องเดย์ก็ทีมงานทีมงานมาตรฐานอยู่แล้วทีมงาน
อยู่ อืมทีมงานน่ะคือทีมงานเพิ่นหยังก่อนนะ
อ่าสทุนโปรดักชั่นบ่
สทุเออสทุนโปรดักชั่นเพิ่นว่า ผ่าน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 
ขอบคุณขอบคุณครูเบียร์มากๆนะครับที่แวะเข้ามาพูดคุยกันในไลฟ์สด รู้สึกดีใจดีใจนะครับ
ขอบคุณ อืม คือเก่าคือเก่าว่าแต่เอิ้นใส่งานนะพร้อมเสมอ
ร้านเก่านั่นล่ะ
ตอนนี้ก็ อิหยังก็
ร้านเก่านั่นล่ะร้านกับเขาวร้านเก่านั่นล่ะ
เออร้านเก่าก็ไปว่าแต่เออ แต่ว่าทักทักหาก็ตอบแหน่เด้อแท็กเด้อ
ตัดทักบ่ตอบต้องโทรเลยเด้อพี่เด้อ
ครับ ทักหานี่ทักสามเดือนตอบครั้งหนึ่งเราก็เลยทำคืนเลยสามเดือนตอบครั้งเหมือนกันทีนี้มากูได้
พี่ฮู้พี่ฮู้บ่ว่าเพลงนั้นผมผมยังบ่ได้ทักหาไอซ่องอีกเด้เพลงที่
ซ่องติดต่อยากซ่องซ่องซ่องติดต่อยาก
แม่นพี่งานเราหลายช่วงนี้งานเราหลายผมก็เลยบ่ได้ติดต่อเลยก็เลยผ่านไปก่อน
อ่าเฮ้ยแก้วเอสวันทำไมสวยจัง
ขอบคุณ ขอบคุณมากนะครับครูเบียร์ที่เราร่วม
ครับ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน
กินฮอดคือเก่าเด้อพี่เด้อไปพ้อกันนะครับ
กินฮอดครับ เดี๋ยวเจอกัน ถ้ามีงานเอินใส่ไดเด้อเอินใส่เด้อ
ได้ได้แน่นอนครับพี่ขอบคุณหลายๆครับ
โอเค ครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูจะลงไปอาบน้ำเลยนะคะแต่ละทำไมกินเก่งจังนะ
สาหร่ายอร่อยไหม <laughs> สาหร่ายจะอร่อยไหมนะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อกี้ว่ามีไผคอมเมนต์หรือว่าจังไดหรือว่าอะไรอะ
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ทำไมมันไม่ขึ้น
ไม่ได้ถุงไปแปลนะ
ไหน
พี่สิงโตไลฟ์สดเสียงโคตรดี นะ พี่สิงโตแกแบบไลฟ์อะ
ไลฟ์ใน YouTube เหรอคะ
ใช่ แล้วแบบร้องฟรีสไตล์อะไรเงี้ย ตอนแกแบบโอ้แกชอบเพลงลาวอะไรเงี้ยแต่แกไม่
เดี๋ยวหนูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ
ร้องชอบ ไม่ค่อยร้อง
ขอบคุณของขวัญครับ
ไม่เคยกิน
เดี๋ยวหนูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ
ร้องไม่ทันแล้วเอา <laughs> ใส่ไปไม่ไม่มันจืดมันจืด
นะ
จริงเชื่อซิม
เธอไปอยู่ตรงไหน
ไม่เคยกินเลย
อันนี้คืออะไรคะเรดเหรอ
อ๋อ